The Excel คูคต พัฒนาโดยบริษัท All Inspire Development จำกัดมหาชน ผู้พัฒนาคอนโดเมืองใกล้สถานีรถไฟฟ้า โครงการนี้ถือเป็นทางเลือกใหม่ของการอยู่อาศัยริมถนนลำลูกกา แนวรถไฟฟ้าสายสีเขียว ที่โดดเด่นกว่ามาตรฐานที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดในย่านลำลูกกาอย่างมาก โครงการจะโดดเด่นมากในเรื่องรูปลักษณ์ที่สวยงามทันสมัย และหรูหราแบบคอนโดเมืองย่านสุขุมวิท และจัดเต็มในส่วนของ Facilities ที่เกินกว่ามาตรฐานคอนโดในย่านลำลูกกา โครงการ The Excel คูคต ตั้งอยู่ริมถนนลำลูกกา ตรงข้ามกับห้างโลตัสลำลูกกาคลอง2 ห่างจากรถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีคูคตเพียง 5 นาทีเท่านั้น โครงการเป็นคอนโดมิเนียมแบบ Low Rise สูง 8 ชั้นจำนวน 3 อาคาร พัฒนาบนที่ดินประมาณ 5 ไร่กว่า มีจำนวนยูนิตทั้งหมดเพียง 584 ยูนิต เป็นห้องพักอาศัย 581 ยูนิต ร้านค้าอีก 3 ยูนิต โครงการออกแบบตัวอาคารเป็น Modern Minimal Style เน้นภาพลักษณ์อบอุ่น เรียบง่าย สไตล์มูจิ เสน่ห์ของงานออกแบบสไตล์ญี่ปุ่น ผสมผสานกับลายเส้นสายสีเข้ม ทำให้อาคารโดดเด่น เมื่อเทียบกับโครงการคอนโดมิเนียมแบบ Low Rise ทั่วไปในระดับราคานี้ โครงการมีห้องพักแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เพียงรูปแบบเดียว โดยมีขนาดให้เลือก 3 ขนาดด้วยกัน คือ Type A ขนาด 25 ตารางเมตร Type B ขนาด 28 ตารางเมตร และ Type C ขนาด 35 ตารางเมตร โครงการขายห้องพักทั้งอาคารเป็นแบบพร้อมตกแต่งเฟอร์นิเจอร์จาก SB Furniture สำหรับการออกแบบพื้นที่ใช้สอยในโครงการ โครงการออกแบบให้ชั้น 1 เป็นพื้นที่จอดรถ รวมจอดซ้อนคันประมาณ 42% ในส่วนชั้น 2 ถึงชั้น 8 ก็จะเป็นห้องพักอาศัย โครงการจัดเต็มในส่วนของ Facilities โดยจะมีในส่วนของสระว่ายน้ำความยาว 30 เมตร พื้นที่สวนขนาดใหญ่ บริเวณหน้าอาคาร C ด้วยแนวคิดการยกระดับการอยู่อาศัยในคอนโดมิเนียมย่านลำลูกกา โครงการจึงจัดให้มีทั้งห้องฟิตเนส ห้องสมุด และสวนพักผ่อนขนาดใหญ่ ในเรื่องการรักษาความปลอดภัย โครงการมีทั้งเจ้าหน้าที่รปภ. กล้อง CCTV ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนการควบคุมการเข้าออก โครงการใช้ระบบ Keycard Access ลิฟต์แบบล็อกชั้น และประตูห้องแบบ Digital Door Lock สำหรับ layout ห้องพักของโครงการ ถือว่าเป็น layout ห้องคอนโดเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในปัจจุบัน ห้องถูกออกแบบให้เป็นห้องหน้ากว้าง แบ่งพื้นที่ 3 ส่วนชัดเจน คือส่วนรับแขก นั่งเล่น ส่วนรับประทานอาหาร และส่วนของห้องนอน ส่วนของครัวปิดที่ติดระเบียงมีฟังก์ชันสามารถปรุงอาหารได้จริง ส่วนครัวนี้จะต่อเนื่องไปสู่ระเบียงภายนอกที่ใช้เป็นพื้นที่ซักล้าง ส่วนอีกด้านจะเป็นห้องน้ำที่จะเข้าจากพื้นที่ส่วนครัวทำให้ในพื้นที่รับแขกและพักผ่อนมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น โครงการขายแบบ Fully Furnished ตั้งราคาขายในราคา Pre-sale แบบราคา Shock Price เริ่มต้นเพียง 950,000 บาท ตกราคาขายต่อตารางเมตรเพียง 38,000 บาทเท่านั้น โครงการเปิดจองสิทธิ์ไปแล้วตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม และจะเปิดขาย Pre-sale ประมาณปลายเดือนกันยายนนี้ สำหรับท่านที่สนใจลงทะเบียนเพื่อรับข้อเสนอพิเศษก่อนการเปิดขาย Pre-sale สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ www.excelcondo.com หรือโทร 063 807 4666